เตรียมสอบเข้าป.1 สาธิต และโรงเรียนชั้นนำทั่วประเทศ แนวข้อสอบเข้าป.1 วิชาภาษาไทย ชุดที่ 2 คำใดสะกดถูก ข้อใด หมายถึงสุกร เด็กเลี้ยง จุดจุดจุด ควรเติมคำใด ซึ่งหมายถึง คนที่ชอบพูดปด จนไม่มีใครเชื่อถือ ข้อใด ออกเสียงสระเดียวกัน กับภาพในโจทย์ สัตว์ชนิดใด ถูกเปรียบเทียบแทนคำว่า ช้า สิ่งใด มีลักษณะนามเป็นเล่ม ข้อใด ขึ้นต้นด้วยตัวอักษรในภาพ ข้อใด ขึ้นต้นด้วยพยัญชนะเดียวกับภาพที่กำหนด ข้อใด มีตัวสะกดต่างจากข้ออื่น ภาพใด มีตัวสะกดเหมือนกับภาพที่กำหนดให้ ภาพในข้อใด มี3พยางค์ จากภาพ ควรเติมคำใดให้มีความหมายถูกต้อง สิ่งใด ที่ไม่พบในคำว่า ก้อนหิน คำในข้อใด สะกดถูก จากภาพ ควรเติมวรรณยุกต์ใด คำใด มีความหมายตรงกันข้าม ข้อใด เขียนได้ถูกต้อง ภาพใดแสดงว่า ไม่สบาย จากภาพ ควรเติมคำใด คำในข้อใด เขียนผิด น้องๆเก่งทุกคนเลย ฝึกทำบ่อยๆนะจ๊ะ แล้วพบกันในชุดต่อไปค่ะ